สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ที่จวดคาเฟ่ขอนแก่น รถเยอะเลยเนี่ยโอ้ ต้องขอบคุณอาจารย์เอ๊ะนะฮะ วันนี้พามา relax นะฮะเราก็ชมบรรยากาศนะฮะนี่เราอยู่ที่ จวดคาเฟ่ เออเรามาครั้งแรกด้วยเข้าชมสวนดอกไม้ของฝาก นี่ทางเข้า นี่มาครั้งแรกด้วย มาครั้งแรกครับพี่มีลอตเตอรี่ให้เพื่อนๆซื้อด้วยนะมาแล้วโอ้บรรยากาศ เดินทะลุกันไปเลยเนี่ย แนวแบบเออนั่งเป็นศาลาใช่ไหมเป็นซุ้มเลย โอ้ เสียเดินมาแล้วอ่ะบรรยากาศ ธรรมดา อ่ะเดินก่อนเดินก่อน หามุมบรรยากาศ เออ อ่ะ เอ้คนเยอะอยู่นะเนี่ย นี่สำหรับลูกค้าจอง นี่ ออกกำลังกาย เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ ตอนนี้สามโมงสี่โมง เราอยู่ที่จวดคาเฟ่โอ้โหบรรยากาศ สุดยอด อืม โอ้ไม่ธรรมดา อ่ะ นั่งทานรีแลกซ์ อ่ะเรามาครั้งแรกด้วย โอ้บรรยากาศสวยงามสวยงาม มาครั้งแรกมาครั้งแรกเราก็เดินรีแลกซ์ มีประตูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ นี่ ดูนะครับพี่น้องเพื่อนๆ สถานที่ห้องเยอะแยะเลยห้องอู้ จวดคาเฟ่มาครั้งแรกด้วยเดี๋ยวเราชมบรรยากาศของ นี่ใช้รถวิ่งแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวหลายๆมุม นี่เสิร์ฟแบบนี้เลยครับโอ้ โอ้ เร็วในการ ส่งสินค้า นั่งรีแลกซ์อยู่ที่ โซนกาแฟ เฮ้ยทำได้สวยมาก ชมบรรยากาศชมบรรยากาศนี่ ส่งกันแบบนี้เลย เรายังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ยเพิ่งจะมา โอ้บรรยากาศสวยงามสวยงาม ว้า สวยงามสวยงาม โซนกาแฟ เดี๋ยวเราเดินชมมุมหลายๆมุมนะ นี้เรา รอเดี๋ยวเสียงดัง เดี๋ยวเราดู ไอศกรีม นะ มีรสอะไรบ้าง รสทุเรียน ไอศกรีมมะพร้าว สวยงามสวยงามนะ มีอะไรบ้างเมนู ไอศกรีมข้าวเหนียว สวยงามสวยงามนี่รสสตรอเบอรี่ มิลมิล ไอศกรีมมิล สวยงามสวยงามอ่ะ สมิน็อต โอการ์เด้น มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะฮะ โอ้ไม่มาแล้วมาแล้วเราเสียงดังแล้ว ได้ละนี่ตระกูลวาย ส่ง โอ้กระเช้าสวยงาม โอ้ สวยงามสวยงามเอ๊ะถือเป็นกระเช้าเลยสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเราดูตระกูลวายก่อน ย่อ เบอร์บู ชาลูซี่ ไวน์นำเข้าจาโต้ชาโต้ ชาโต้อาโกซี่ สวยงามสวยงามนี่ ปลาร้าจวด ปลาร้าจวดจวดคาเฟ่ อ่ะเอ๊ะ
กาแฟจวดกาแฟจวด
กาแฟจวดเดี๋ยวเรา เราจะนั่งตากแอร์ก่อนหรือเดิน
เดินเดิน
เดินเลยใช่ไหม เอาแบบแนวไหนพี่เดิน โอเค
วนไม่ออกไปเลย
บรรยากาศนี่โซนห้องน้ำ อ๋อจะเป็นซุ้มๆนะครับ นี่ซุ้มเก้า อืม กว้างมาก กว้างกว้าง นี่โซนห้องน้ำห้องน้ำโอ้
เดินเดินเข้าไปประธานนั้นได้
เดี๋ยว สวยงามสวยงามนี่ นั่งเป็นซุ้มๆเลย เขาก็เป็นสระนะ เออ อ่ะมีป้ายระบุอะไรบ้างนี่ป้ายพี่น้อง นี่เราเดินตะลุ่มเลยนะ ยกตัวอย่างนะเดินมาสมมติได้ซุ้มนี้ สมมติว่าได้ซุ้มนี้บรรยากาศ อืม รีวิวทุ่งนา ทุ่งนาจำลอง อืม สำหรับให้ลูกค้ามารีแลกซ์ ชมบรรยากาศอืมโอ้ อืม เป็นร่องน้ำอย่างนี้เลย นี่บรรยากาศอ่ะเราไปมุมไหนบ้าง โอเคอ่ะเดี๋ยวเดิน นี่จุดคอนเทนต์เรา จวดคาเฟ่ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ จวดคาเฟ่ จะนั่งเป็นซุ้มๆนั่งเป็นซุ้มๆเลย แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเนาะ แล้วเราเดินชมก่อนเดินชมก่อน อ่ะเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศก่อน โอ้นี่แบบโซฟาก็มีนะฮะ แบบโซฟานุ่มๆโซฟานุ่มๆแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก โอ้ เลือกนั่งแบบไหน ห้องแอร์ ห้องแอร์ก็มี อ่ะแล้วเราเดินชมบรรยากาศ โอเค เดินชมบรรยากาศ จวดคาเฟ่
เป็นอะไร
เดินทะลุกันหมดเลยนะฮะ ที่ห้องจัดเลี้ยง ห้องจัดเลี้ยง กว้างขวาง เป็นเอ่อสี่เหลี่ยมเลยนะ อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมเลยเราก็เดิน มาแล้วเดินในทั่วครับ มุมจัดเลี้ยง มุมจัดเลี้ยง อ้าว อ้าวนี่ไง มุมต้นไม้ อืม อันนี้เป็นห้องแอร์เป็นซุ้มๆสวยงามสวยงาม ลานน้ำลานน้ำ เดินทั่วก่อนมาครั้งแรกเขาบอกว่ามีต้นต้นไม้มุมโน้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสนามจะอยู่
โอ้เรามาแล้วเดินให้ทั่ว
อ่าทางเข้าจะอยู่ลานจอดรถนะคะลูกค้า
อ๋อทางเข้าจะอยู่ลานจอดรถ
ลานจอดรถนะคะทางเข้าร้านค่ะ
อันนี้มุม มันจะร้อนหน่อยเนาะอ๋อในจุดเช็คอินเขา จุดเช็คอิน ใครไปดูเหมาะไอ้ต้นไม้ ตรงลานจอดรถ อ่ะเราอาจจะให้เพื่อนๆมองวิวนะโอ้ กว้างขวาง โอ้ มีอีกมุมหนึ่งก็คือ เอ่อ โอ้ เราคิดว่าเดี๋ยวเรา ยังเลยเดี๋ยวเราเดินตรงนี้หน่อย
ลานน้ำเนี่ย
ลานน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเรา เราหาพื้นที่นั่งสักมุมหนึ่ง น่าจะต้องตากลม
ลูกค้าได้ชิมหรือยังคะ
เออยังยังยังเดินก่อนนะหามุมเดี๋ยวขอชมมุมนี้ก่อน
สนใจเป็นห้องอ่าห้องแอร์ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอดี ขอเดินชมบรรยากาศก่อนหาสักซุ้มหนึ่ง
ได้ค่ะลูกค้า
แต่คนจะชอบนั่งแบบซุ้มๆนะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เปิดมานานแล้วเลย
ประมาณสองสามปีได้ค่ะลูกค้า
อันนี้มาครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ
ลานน้ำ โอ้ตีระเบียงออกมาอย่างนี้เลย เออ อ่ะ สวยงามสวยงาม อืม อันนี้เป็นห้อง เอ่อ ห้องแอร์เนาะ สวยงามสวยงาม เชื่อมทะลุกันได้ ฮะ มันมีมุมเชื่อมทะลุกันหมดเลย เออสวยงามสวยงาม โอ้ น้ำในสีนี่ เขา ใส่สี โอ้สวยงามสวยงาม อืม ข้างบนนี้จะเป็นซื้อของฝากใช่ไหมพี่ อ่ะไปลายมุม อืมสวยงาม